เรื่องเล่าปลอบใจอบอุ่นหัวใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนังสั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำลังใจ ลูกโป่งสีแดงลอยขึ้นช้าๆ ท้องฟ้าถูกแต่งแต้มด้วยแสงสีทองของยามเย็น ลมพัดผ่านแก้มของมินเบาๆ เธอยกมือสูงขึ้นพยายามเอื้อมถึงเชือกที่ลอยหนีไป เสียงหัวใจเต้นแรงในอก ทุกก้าวที่วิ่งไล่ทำให้ฝุ่นและกลิ่นยาปนเข้าปาก เธอไม่สนใจ แค่ต้องการให้ลูกโป่งกลับมาอยู่ในมืออีกครั้ง ลมแรงขึ้น ต้นไม้เริ่มสั่นไหว เสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน เธอหยุด หันไปมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แค่สวนเก่าที่เธอไม่เคยเดินเข้ามาลึกขนาดนี้มาก่อน ดอกไม้เหี่ยวแห้งเรียงราย กลิ่นอับของดินชื้นและสนิมเหล็กเก่าลอยอยู่ในอากาศ ลูกโป่งติดอยู่กับรั้วลวดหนาม เชือกพันแน่นเหมือนมือของใครบางคนที่ไม่ยอมปล่อย เธอค่อยๆเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงในหู ลมหยุดพัด เงาเคลื่อนไหวช้าๆข้างรั้ว มินยืนนิ่ง แสงอาทิตย์สะท้อนวัตถุบางอย่างใต้ต้นไม้ มันเหมือนตุ๊กตา เก่าโทรมขาดตรงแขน เธอเผลอก้าวถอยหลัง แต่สายตากลับจับจ้องที่ลูกโป่ง มันขยับ เชือกที่พันอยู่เริ่มคลายตัว เหมือนมีใครอยู่ฝั่งตรงข้ามกำลังดึงมันกลับ กล้ามเนื้อมือของเธอสั่น แต่เธอยังยื่นมือไปจับ ปลายนิ้วแตะเชือก เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง กลิ่นแปลกๆลอยขึ้นมาจากพื้น คล้ายกลิ่นเหล็กและเลือด เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เสียงแผ่วแต่ชัดเจน อย่าปล่อยนะ มินหันขวับ ไม่มีใคร มีเพียงลูกโป่งที่ตอนนี้อยู่ในมือเธอ สีแดงของมันเข้มขึ้น เกือบเป็นสีเลือด ลมพัดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ลมธรรมดา มันเย็นจัดจนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกผ่านร่าง ลูกโป่งสั่นไหวในมือ รอยยิ้มของใครบางคนสะท้อนอยู่บนผิวเงาของมัน เธอกำมือแน่น รู้สึกถึงแรงต้านจากด้านใน เหมือนมีหัวใจอีกดวงเต้นอยู่ในนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก หัวใจของฉัน กลับมาแล้ว เธอกลั้นหายใจ แสงสุดท้ายของวันค่อยๆดับ สวนทั้งสวนจมอยู่ในเงา และลูกโป่งในมือเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ฉันเขียนต่อจากจุดนี้ใช่ไหม ฉันสามารถทำให้ตอนต่อไปเข้มข้นยิ่งขึ้น เน้นความรู้สึกของมินที่เริ่มตระหนักว่า บางสิ่ง ภายในลูกโป่งนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ให้ฉันเขียนต่อเลยไหม ลูกโป่งในมือมินเต้นแรงขึ้น แรงจนรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนที่ไหลผ่านนิ้ว หัวใจของเธอเต้นตามจังหวะนั้นโดยไม่รู้ตัว เสียงดังตุก ตุก ตุก ราวกับสองจังหวะกำลังแข่งกันเพื่อยืนยันว่าใครคือเจ้าของร่างนี้จริงๆ เธอมองลูกโป่งสีแดง ตอนนี้มันไม่เหมือนลูกโป่งอีกต่อไป ผิวเงาของมันมีรอยแตกร้าว เหมือนเส้นเลือดที่แตกกระจายอยู่ภายใน ทุกครั้งที่แสงสะท้อน เธอเห็นใบหน้าเลือนรางซ้อนทับอยู่บนผิวของมัน ใบหน้านั้นมีดวงตาที่มองกลับมา นิ่งสงบและเศร้า กลิ่นของเหล็กและสนิมลอยแรงขึ้น อากาศรอบตัวหนาวเย็นผิดปกติ ต้นไม้ที่เคยนิ่งเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง เสียงกระซิบกลับมา ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่หลายเสียง แผ่วเบาแทรกซึมอยู่ทุกทิศทาง เหมือนพวกเขากำลังพูดจากันในภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ มินถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้ากลับไม่มั่นคง ดินนุ่มเหมือนบางสิ่งกำลังขยับอยู่ใต้ผิว เธอพยายามไม่กรีดร้อง สายตายังจับจ้องไปที่ลูกโป่ง มันค่อยๆลอยขึ้น ทั้งที่เธอยังจับไว้แน่น เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากอีกฝั่งของเชือก แรงพอให้ปลายนิ้วของเธอชา เหมือนมีคนอยู่ปลายอีกด้าน แต่ไม่ใช่คนที่ยังมีชีวิต อย่าปล่อย เสียงกระซิบเดิมดังขึ้น ใกล้กว่าเดิม เสียงนั้นอยู่ข้างหู ลมหายใจเย็นเฉียบสัมผัสผิวคอ มินสะดุ้ง แต่ขาไม่ขยับ เธอหันช้าช้า เงาดำรูปคนยืนอยู่หลังต้นไม้ รูปร่างผอมสูงผมยาวพันหน้า ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีลมหายใจ ลูกโป่งเริ่มส่องแสงอ่อนๆ แสงสีแดงนั้นกระพริบตามจังหวะการเต้นของหัวใจ เงาดำค่อยๆเคลื่อนออกมา และมินก็เห็น มือของมันไม่มีนิ้ว เป็นเพียงเงารูปทรงมือที่ยื่นมาแตะอากาศ แต่ปลายนิ้วเงากลับยืดยาวเข้ามาใกล้ลูกโป่งในมือเธอ เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมก็หายไป มีเพียงเสียงหัวใจจากลูกโป่งที่ดังขึ้นชัดเจน ตุก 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 มินหลับตาแน่น เสียงนั้นเหมือนอยู่ในหัวเธอ ภาพของสวนจางหาย แทนที่ด้วยความมืดสนิท เธออยู่ในที่ที่ไม่รู้ว่าคือที่ใด พื้นเย็นและชื้น กลิ่นเลือดแรงจนแสบจมูก เธอยังคงถือเชือกลูกโป่งไว้ แต่ตอนนี้มันไม่เบาอีกต่อไป มันหนักเหมือนถือหัวใจของใครบางคน เธอได้ยินเสียงหอบเบา ไม้ยมก แล้วเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นจากในลูกโป่ง เธอจำฉันได้ไหม เสียงนั้นอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความเศร้า มินเปิดตา รอบตัวคือห้องเก่า ผนังเต็มไปด้วยรอยมือสีแดง บนพื้นมีตุ๊กตาขาดครึ่งตัว และโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยภาพวาดของเด็กหญิงถือบอลลูนสีแดง เธอจำได้ ที่นี่คือบ้านเก่าหลังสวน บ้านที่ไม่มีใครอยู่มานานหลายปี ยายเคยเตือนว่าอย่าเข้าใกล้ เพราะเมื่อ10 ปีก่อน เด็กหญิงคนหนึ่งเคยหายตัวไปพร้อมลูกโป่งสีแดง หัวใจของมินเต้นแรง เธอถอยหลังชนโต๊ะ รูปหนึ่งตกลงมา ในภาพคือเด็กหญิงในชุดสีขาว หน้าตาเหมือนเธอราวกับภาพสะท้อน ใต้รูปเขียนว่า มินตรา เลือดในกายเย็นวาบ เธอชื่อ มิน แต่นามสกุลเดียวกับในภาพ เธอไม่เคยรู้ว่ามีใครชื่อเหมือนเทอมาก่อน ลูกโป่งในมือสั่นแรง และเสียงหัวเราะเด็กหญิงดังขึ้น เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รอบตัวเริ่มหมุน อากาศหนาวลงอีก เธอเห็นเงาของเด็กหญิงยืนอยู่ตรงมุมห้อง ลูกโป่งในมือเธออีกคน สีแดงสดราวกับเพิ่งเปื้อนเลือด มินถอยหลังชนกำแพง ดวงตาของเด็กหญิงคนนั้นเรืองแสง เธอคืนหัวใจให้ฉันแล้ว เสียงนั้นชัดเจนในหัว ลูกโป่งในมือของมินแอร์ตกออก ไม่ใช่เสียงลมแต่เป็นเสียงชีพจรระเบิด เลือดกระเซ็นเต็มมือ แต่เธอยังยืนอยู่ ไม่มีบาดแผล เพียงแค่รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกเข้าในอก แสงสีแดงแผ่จากหน้าอกเธอออกไป ห้องทั้งห้องสั่น เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ดังขึ้นพร้อมกัน ภาพทุกภาพบนผนังเริ่มไหม้ ควันสีดำลอยยวนรอบตัว เด็กหญิงในมุมห้องเดินออกมา ไม่มีเท้า ร่างของเธอลอยเหนือพื้น เธอวางมือลงบนไหล่มิน ตอนนี้เราคือหนึ่งเดียวกัน มินร้องไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ทุกสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยว เสียงของเธอหลุดออกมาเบาๆ เจ้าของลูกโป่ง คือเธอเหรอ เด็กหญิงพยักหน้า ใช่ ลูกโป่งของฉันหายไปวันนั้น หัวใจของฉันไปพร้อมมัน ตอนนี้มันกลับมาแล้ว ขอบคุณที่พามันกลับบ้าน ทันใดนั้น ร่างของเด็กหญิงค่อยๆสลายเป็นเถ้าสีแดง ลูกโป่งที่แตกกลับกลายเป็นเศษผ้าแห้งๆ หล่นอยู่ในมือของมิน เสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้น ตึก ตึก เวลาเหมือนหยุดนิ่ง มินมองรอบตัว บ้านที่เก่าทรุดโทรมกลับกลายเป็นห้องใหม่สะอาด โต๊ะไม้ถูกขัดเงา ผนังไม่มีรอยเลือดอีกต่อไป แต่เธอรู้สึกบางอย่างในอก หัวใจเธอเต้นในจังหวะที่ไม่คุ้นเคย มีเสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกอยู่ เสียงของใครบางคนที่เต้นพร้อมกัน เธอเดินออกจากบ้าน ลมเย็นพัดผ่าน ท้องฟ้าเริ่มเปิด ลูกโป่งสีแดงใหม่ลอยอยู่เหนือหัว ไม่มีเชือก ไม่มีใครถือ แต่มันลอยตามเธอไปทุกย่างก้าว เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวอีกครั้ง อย่าปล่อยนะ มินยิ้มจางๆ เธอไม่รู้ว่าความรู้สึกในอกคือความกลัวหรือความอบอุ่น แต่เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ต้องการให้ฉันเขียนตอนต่อที่3ไหม ตอนต่อจะเผยให้เห็นว่า มิน เริ่มเปลี่ยนไปอย่างไร และลูกโป่งสีแดงนั้นเริ่มมีพลังที่ควบคุมไม่ได้ สายลมพัดผ่านใบไม้ส่งเสียงคล้ายบทเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง มินเดินอยู่บนทางเก่าที่ทอดยาวออกจากสวน ลูกโป่งสีแดงลอยอยู่ข้างเธออย่างเงียบงัน เธอหายใจเข้า กลิ่นของดอกไม้ป่าลอยอ่อนๆเข้าจมูก อบอุ่น แต่ในอกยังคงมีเสียงหัวใจอีกดวงเต้นประสานกับของเธอ ทุกก้าวที่เดิน ความทรงจำของวันนั้นย้อนกลับมาเหมือนเงา เสียงหัวเราะของเด็กหญิงอีกคน รอยยิ้ม และคำพูดสุดท้าย ขอบคุณที่พาฉันกลับบ้าน มินหยุดกลางสะพานไม้ สะพานที่ทอดผ่านลำธารใส น้ำสะท้อนภาพเธอกับลูกโป่งสีแดง แต่ในเงาน้ำนั้น มีสองเงา เด็กหญิงอีกคนยืนอยู่ข้างเธอ มินมองอย่างสงบ ไม่มีความกลัวหลงเหลือ เธอรู้ว่าเงานั้นไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่มันคือส่วนหนึ่งของความทรงจำ ส่วนหนึ่งของหัวใจที่หลงทางมานาน เธอค่อยๆ ปล่อยมือ ลูกโป่งสีแดงลอยขึ้นช้าๆ ผ่านยอดไม้ผ่านแสงสุดท้ายของอาทิตย์ ลอยขึ้นสูงจนกลายเป็นจุดเล็กๆ บนฟ้า เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในใจ ฉันได้พักแล้ว มินยิ้ม แสงอาทิตย์สุดท้ายสัมผัสแก้มของเธอ หัวใจเต้นเบาๆ อย่างสงบ เหมือนเสียงของสองดวงที่ผสานเป็นหนึ่งเดียว เธอก้าวต่อไป ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง สวนเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเงา ตอนนี้อบอวลด้วยแสงแห่งความสงบ บนท้องฟ้า ลูกโป่งสีแดงยังคงลอย ช้าๆ นิ่งๆ จนกระทั่งกลืนหายไปกับแสงของยามเย็น เรื่องราวของลูกโป่งที่หายไป ได้กลับมาคืนหัวใจที่เคยหลงทาง และบางทีมันอาจยังคงลอยอยู่ที่ไหนสักแห่ง คอยตามมาหาหัวใจดวงอื่นที่ต้องการกลับบ้านอีกครั้ง